รู้จักภูเขาไฟฟูจิกันใช่ไหมครับ แล้วก็คงมีภาพจำที่ว่าภูเขาไฟฟูจิเนี่ยมันจะมีหิมะปกคลุมเหมือนหมวกอยู่ข้าง บน
For the first time in recorded history.
แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันดันไม่มี มันเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตในรายการช่างถาม รายการที่จะพาทุกคนไปหาคำตอบในทุกเรื่องที่สงสัย สงสัยเรื่องไหนถามมา แล้วเราจะไปหาคำตอบมาให้คุณครับ คือเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ มันก็มีกระแสในโลกโซเชียลเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะ แล้วมันก็เป็นข่าวใหญ่ ผมมองว่าน่าจะเป็นระดับ global ระดับโลกกันเลยอ่ะ มันเกี่ยวกับภูเขาไฟฟูจิครับ คือในเดือนตุลาคมอะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย มันจะมีหิมะมาปกคลุมตรงปลายยอดภูเขานะ แต่ว่าปีนี้หิมะมันหายไป มันไม่มี
はい。
คือมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่าหิมะหายไปไหน มันมีเหตุผลอะไรที่มันถึงไม่มีหิมะมาปกคลุมหรือเปล่า แล้วก็วันนี้ครับ เราหาคำตอบมาให้คุณแล้วครับ โอเค ผมขอเริ่มจากช่วงเวลาปกติที่ภูเขาไฟฟูจิเนี่ยจะมีหิมะมาปกคลุมกันก่อนละกัน คือโดยปกติครับ เราจะเห็นหิมะมาปกคลุมภูเขาไฟเนี่ยในช่วงฤดูหนาว ซึ่งมันจะเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางจนถึงปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนเมษายนกันเลย เหตุผลที่ภูเขาไฟฟูจิมีหิมะมาปกคลุมในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนั่นก็เพราะว่าภูเขาไฟฟูจิเนี่ยมันเป็นภูเขาไฟที่สูงมากๆ มีความสูงถึง 3,776 เมตร เมื่อมันสูงขนาดนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้อุณหภูมิบนยอดเขาเนี่ยมันจะต่ำกว่าบริเวณเชิงเขานะทำให้ฝนที่ตกลงมาครับ มันตกมาในรูปแบบของหิมะมาปกคลุมบนยอดเขานั่นเองครับ เอ้า แต่หิมะมันก็มาในฤดูหนาวปกติอยู่แล้วนี่ทำไมปีนี้มันถึงเป็นข่าวใหญ่โตอะไรขนาดนั้นล่ะ นั่นก็เพราะว่าสำนักอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีรายงานว่าโดยปกติอะหิมะจะตกบริเวณยอดเขาตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม ซึ่งวันที่เราอาจอยู่ณตอนนี้ครับบนยอดภูเขาไฟฟูจิเนี่ยมันยังไม่มีหิมะนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเทปนี้จะออนเมื่อไหร่นะ ต้องขออภัยด้วยถ้ามันมีหิมะเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งที่สำนักกรมอุตุเขาบอกมาไว้อะครับว่า 2 ตุลาเนี่ยมันต้องมีหิมะแล้วแหละณปัจจุบันนะครับมันก็ยังไม่ได้มีหิมะมาปกคลุมนะมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตครับ เพราะว่ามันก็เลยฤดูร้อนเนี่ยไป1เดือนแล้วนะ แล้วก็คือเมื่อปีที่แล้วอะครับ ตรงยอดภูเขาไฟเนี่ยมันก็มีหิมะมาปกคลุมในช่วงต้นเดือนตุลาคือวันที่5ตุลาคมนะ แต่ว่าปีนี้มันช้ากว่าปกติถึง1เดือนด้วยกัน คือเขาก็มีการพยากรณ์ไว้ว่ามันน่าจะมีหิมะมาปกคลุมในช่วง 6 พฤศจิกายนนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เป็นเหตุการณ์ที่หิมะเนี่ยมาช้านานที่สุดในรอบ 130 ปีกันเลยทีเดียวนะ โอเคมากันที่เหตุผลว่าทำไมหิมะถึงมาช้าที่สุดในรอบ130ปี มันก็ยังสรุปไม่ได้นะว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่คือตอนนี้เขาก็กำลังวิจัยกันอยู่แหละแต่ก็มีการคาดการณ์จากนักวิชาการทั้งท้องถิ่นแล้วก็ทั้งต่างประเทศมาตามนี้นะครับโอเคคือคุณยุทธกะคัตสึตะเนี่ยนักพยากรณ์จากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาในท้องถิ่นเมืองโคฟุเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับ AFP ว่าแม้ว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยจะไม่สามารถอ้างถึงการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศได้ทันทีแต่การขาดหิมะที่ยอดภูเขาไฟฟูจิครับมันเป็นสัญญาณที่สอดคล้องกับการคาดการณ์ของผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิอากาศที่เชื่อว่าโลกเนี่ยมันกำลังร้อนขึ้นส่งผลให้ฤดูกาลเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญนะก็ถ้าให้ผมสรุปง่ายๆนะก็ประมาณว่าก็โลกมันร้อนขึ้นฤดูกาลมันเปลี่ยนหิมะมันก็เลยมาช้ากว่าปกติหน้าฤดูหนาวมันก็จะสั้นลงอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนทางด้านนักวิชาการของไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมและก็อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้จับตาสถานการณ์ภาวะโลกร้อนที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติสภาพภูมิอากาศรุนแรงขึ้นอะไรพวกนี้เป็นโดยเฉพาะเลยนะซึ่งอาจารย์เนี่ยได้โพสต์บน Facebook เมื่อวันที่2พฤศจิกายน67สรุปใจความได้ว่าเหตุผลแสนง่ายเพราะโลกเนี่ยมันกำลังร้อนจัดช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาของญี่ปุ่นเนี่ยคือร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วอุณหภูมิสูงเนี่ยเฉลี่ยกว่าเกณฑ์ถึง 1.7 องศานะซึ่งความร้อนเนี่ยมันยังส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงตุลาคมเมืองต่างๆ74เมืองในญี่ปุ่นเนี่ยมันร้อนถึงเกือบ30องศาคือมันทะลุสถิติเกณฑ์ในอดีตไปเยอะเลยแล้วก็แม้แต่ปีที่แล้วอะครับที่มีเหตุการณ์เอลนิโยอะไรเกิดขึ้นเนี่ยหิมะเนี่ยมันก็ยังตกบนยอดภูเขาไฟฟูจิตั้งแต่วันที่5ตุลาคมแต่ว่าปีนี้มันเป็นประมาณว่าอาจารย์เนี่ยได้บอกว่ามันเป็นกึ่งลานินญาหิมะเนี่ยมันก็เลยยังไม่มาจนถึงปัจจุบันคือว่าง่ายๆคือว่ามันเลทไปเกือบเดือนแล้วว่าแล้วก็ยังไม่มีครั้งไหนในประวัติศาสตร์นะที่หิมะเนี่ยไม่ตกบนยอดในเดือนตุลาคม แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอื่นๆเนี่ยเขาก็คาดว่าหากมนุษย์เนี่ยยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบนี้ต่อไปอะครับหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะสั้นลงเรื่อยๆหิมะเนี่ยก็จะหายไปแล้วก็ยอดเขาหลายแห่งเนี่ยมันก็จะไม่มีหิมะอีกแล้ว โอเคเรื่องของภูเขาไฟฟูจิที่ไม่มีหิมะมันก็ประมาณนี้แหละครับผมว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันก็คือมนุษย์เรานั่นแหละที่ทำลายธรรมชาติแล้วก็มันก็คงถึงเวลาแล้วแหละมั้งที่เราจะต้องลงมือทำให้โลกของเราเนี่ยมันน่าอยู่ขึ้นคือก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดกันง่ายๆถ้าใครไม่รู้ว่าจะลดยังไงเนี่ยก็ทางช่องเราเนี่ยก็มีรายการสายกรีนอยู่เป็นรายการ Green Venture ก็เป็นทางฝั่งของพี่นุ่นจะเป็นตัวพิธีกรก็สามารถไปรับชมได้นะครับคือพี่นุ่นเนี่ยก็จะเอาเรื่องยากๆที่แบบเป็นเรื่องของกรีนหรือว่าอะไรที่มันมนุษย์ธรรมดาเนี่ยมันเข้าใจเรื่องพวกนี้ยากเนี่ยมาย่อยแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันง่ายๆแล้วก็รวมไปถึงว่ามีวิธีที่จะช่วยให้กับโลกเราเนี่ยมันน่าอยู่ขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือรายการ Green Venture รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราว Green Green ในทุกแง่มุมค่ะ
โอเค ก่อนจากกันนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับญี่ปุ่นภูเขาไฟฟูจิหรือจะเรื่องอื่นๆก็ได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมา แล้วเดี๋ยวผมและทีมงานเนี่ยจะไปหาคำตอบมาให้เอง แล้วก็สุดท้ายแล้วผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในช่างถาม EP ถัดไปขอบคุณครับ